พี่ยังไงโอ้โห ไว้4ตัวไปแล้วนะ5ตัวไปแล้วยังไงโอ้โห มาหรือเปล่า6ตัวไปแล้วยังไงไว้เต็มจอแล้วนะทุกคนยังไงเฮ้ยเฮ้ยมา โอ้โห 1,058 บาท 1,058 บาทโคตรสวยใช่ปะ เจโหลก็กราบสวีดัสสวัสดีคนไทยที่ประเสริฐลำใหญ่นอกโลกกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมแคสเตอร์เกมเมอร์นะทุกคนก็ วันนี้มาอยู่กับเกม Creo m e m i ใช่ปะก็ มาเรามาลุยกันว่าเขาจะแจกให้เราหรือเปล่าแมวน้อย มา เจ้าแมวจะแจกให้เราหรือเปล่า โอ้โหเสียงกลางไปเนาะขอปรับเสียงหน่อย แป๊บนึงพี่ แป๊บนึงพี่ชาย ก็ มาดูตารางการจ่ายก่อนเลยดีกว่า ตารางการจ่ายก็ตามนี้เลยนะทุกคน ก็มีงบอยู่ 9,180 บาทนะงบหลักเขาก็เจอใช่ปะ มันต้องงบเยอะแบบนี้ มันถึงจะปัง งบน้อยก็ได้น้อยใช่ปะงบเยอะก็ได้เยอะมา แต่เสียก็เสียเยอะนะโอ้โหบอกเสียทีมีน้ำตาไหลอ่ะ ใช่ปะ ก็มาลุยกันที่เบ็ด10กันก่อนเลยก็ดีกว่าเนาะทุกคน มาหรือเปล่าโอ้โห เฮ้ยเปิดมา scatter ลงอย่างสวย มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้หมุนฟรีแปะค้างสิครับเราอะไรล่ะ ทุนเพิ่มสิครับมันต้องแจกแล้วแหละแบบนี้พี่ต้องเขาต้องแจกหน่อยแล้วล่ะ โอ้โห อย่างสวย มาต่อกันพี่ ยังไงโอ้โห ไว้ล็อกอย่างสวยนะบอกเลยมาแล้วไว้3ตัวด้วยโอ้โห ฟีเจอร์โคตรดีไว้ล็อกแบบนี้ยังสวยบอกเลย หู4ตัวละยังไง มาหรือเปล่าพี่ เฮ้ยยังไงโอ้โห365 บาทแล้วนะ ยังไง โคตรสวยมา390 บาทโอ้โห คีโอเมมิวเขาแจกว่ะมาอีกหรือเปล่า878 บาทแล้วมา โอ้โหก็ได้ไป878 บาทโคตรสวยนะใช่ปะโอ้โห เปิดมาก็โคตรสวยแล้วอ่ะก็มาลุยกันต่อสิครับรอละก็ เรามาไหลเนาะกันสัก10 ครั้งไปเนาะอ่ะเทอร์โบไป เฮ้ย เอ้ายังไง scatter ลงอีกแล้วโคตรสวยมา วันมันมาว่าเหมือนจะปังว่ะทุกคนใช่ปะ ลุยกันเลยดีกว่าอีก8 ครั้งไป โอ้มาแบบนี้ทุกรอบเลยก็ได้นะพี่ใช่ปะ มาแบบนี้ก็ดีนะยังไงเปิดมาก็ไว้ก็ลง2ตัวแล้วอะมาอีกหรือเปล่าโอ้โห พี่คิวแมวเหมียวเขาแจกแล้วหรือเปล่าตัวแดงนี่ผมว่าน่าจะแพงนะ มาโอ้โหมันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้220ยังสวย มาอีกหรือเปล่าโอ้โหคิวลงสวยๆมาว่ะ แบบนี้เลยมันต้องแบบนี้ มาอีกหรือเปล่าโอ้โห237 บาทนี่ของมันต้องงี้ใช่ปะ โอ้โหยังไง มาหรือเปล่าโอ้โห773 บาทแล้วนะ ยังไงพี่ให้ถึงพันดีไปให้ถึงพันพี่โอ้โห ไม่ถึงหรอ918 บาทก็ถือว่าสวยอยู่นะมา ลุยกันต่อเลยดีกว่า scatter ลงอีกหรือเปล่าพี่ต้องลงอีกเซใช่ปะ มาหรือเปล่า scatter พี่ ไม่มาเราซื้อเลยปะ ก็อยากซื้ออยู่นะแต่กลัวมันไม่มาว่ะผมว่าลงแบบนี้มันคุ้มกว่านะ scatter ถ้าซื้อผมมันไม่ค่อยคุ้มหรือเปล่า ยังไง เฮ้ยโอ้โห420โอ้โหมา แบบนี้ยังไง scatter ลงอีกแล้วนี่มันต้องแบบนี้ใช่ปะ ของมันต้องแบบนี้ มันถึงจะคุ้มเนี่ยใช่ปะ โอ้โห เปิดมา scatter ลงไป3รอบแล้วนะ แบบนี้รอบนี้มันต้องปังเวอร์ใช่ปะ ยังไงรอบนี้เขาจะให้เท่าไหร่ โอ้โห บวกอีก2โอ้โหมายังไงพี่ครีโอเมมิวเขาแจกเราหรือเปล่าแต่ไหวไม่ลงเลยหรอพี่ไหวเขาไม่ลงให้เราเลยหรอยังไง อ้าวพี่ไหวไปไหนอะ มาแล้วตัวหนึ่งคุณ3ด้วยโอ้โห มา ไม่ได้ตัวแดงไม่ได้สักตัวเลยอ่ะใช่ปะ มาโอ้โหคูณ3ไป104 บาทแล้วนะ โอ้โห ได้แค่นี้หรอรอบนี้เกินไป เกินไปรอบนี้ได้แค่110 บาทป่ะแต่ก็ถือว่าสวยอยู่ใช่ปะก็คุ้มมากอ่ะก็คุ้มอ่ะโอ้โหนี่มันต้องแบบนี้โอ้โหอันดีพี่ล็อกปะเนี่ย ยังสวย โอ้โห ไว้ scatter มาแบบยังไงอ่ะต่อเรื่อยๆเลยอ่ะโอ้โห แบบนี้มันต้องซื้อละใช่ปะแบบนี้มันของแบบนี้มันต้องซื้อละ มายังไงโอ้โห มาเลยเปล่าพี่โอ้โหมาลงรัวเลยมารัวๆเลยยังไง มานี่ไหว3ตัวไปละ มีอีกหรือเปล่าพี่ต้องแจกหน่อยใช่ปะ โอ้โห200ไปแล้วนะ500ถึงหรือเปล่าโอ้โหนี่ เท่าไหร่โอ้โห282 บาทละมา เฮ้ยตัวแดงมาหรือเปล่าโอ้โห375 บาทแล้วนะมาเฮ้ยยังไงรอบนี้โอ้โห485 บาทโคตรสวย โอ้โหคิดว่าเขาแตกซะแล้วเฮ้ยเอาดีพี่ scatter มาอีกแล้วเฮ้ย เอาดีพี่ล็อกวะเนี่ยวันเนี้ยพี่แจกเยอะจริงว่ะโอ้โห เฮ้ย มามันเหมือนจะมาครีโอเมียววันนี้มาเขาแจกเราจริงว่ะ เขาแจกแบบยับยับเลยอ่ะมาดูดิครับโอ้โห375 บาทเปิดมาอย่างสวยมายังไงรอบนี้เขาจะแจกเราหรือเปล่า เขาจะแจกหนักหรือเปล่ารอบนี้มาดูกันโอ้โห มาหรือเปล่าพี่ยังไงโอ้โห ไว้4ตัวไปแล้วนะ5ตัวไปแล้วยังไงโอ้โห มาหรือเปล่า6ตัวไปแล้วยังไงไว้เต็มจอแล้วนะทุกคนยังไงเฮ้ยเฮ้ยมา โอ้โห1,058 บาท 1,058 บาทโคตรสวยใช่ปะ โอ้โห ถือว่ายังสวยแล้วนะโอ้โห โอ้โหงั้นก็คลิปนี้ก็เราพอแค่นี้ดีกว่าเนาะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย